24 ชั่วโมงในเกม Blox Fruits วันนี้กับการลงดันพระคนเดียวของผมไปดูกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปดูคลิปนี้สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์ผมก็ขอคนละ1ไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าใครกดแล้วไปดูกันเลย เปิดคลิปมาผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางไปสุ่มผลดูดีกว่าทุกคนมาดูกันเลยว่าวันเนี้ยอาดัมของผมมันจะได้ผลดีๆหรือเปล่า และตอนนี้ผมก็ถึงที่สุ่มผลเป็นที่เรียบร้อยและวันนี้ผมก็ได้เจอสูตรสูตรหนึ่งนะครับผมเขาบอกว่าข้อที่ 1 ให้ผมวนรอบคาเฟ่3รอบ ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินวนรอบคาเฟ่รอบที่ 1 และก็รอบที่ 2 และก็รอบที่ 3 ตอนนี้ผมก็ได้ทำการวนรอบคาเฟ่ครบ 3 รอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และข้อที่ 2เขาก็ได้บอกผมวนรอบตัวสุ่ม5รอบ ผมก็ไม่รอช้าทำการวนรอบตัวสุ่มนะทุกคน วนรอบซ้ายนะทุกคนเพราะเขาบอกว่าขวาลายซ้ายดีนะทุกคน และตอนนี้ผมก็ได้ทำการวนรอบตัวสุ่มครบ5รอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วและข้อที่ 3เขาก็ได้บอกผมรีตัว1รอบ ผมก็ไม่รอช้าทำการรีตัว1รอบ และตอนนี้ผมก็ได้ทำการรีตัว1รอบครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และข้อที่ 4เขาก็ได้บอกให้ผมยืนบนหัวตัวสุ่ม และตอนนี้ผมก็ได้ทำการยืนบนหัวตัวสุ่มแล้วนะทุกคน และข้อที่ 5 สุ่มไปเลย มาดูเลยทุกคนว่าผมจะได้ผลดีๆหรือเปล่า แต่สิ่งที่ผมได้ โอ้โห ผมได้ผลกิโลนะทุกคน โอ้โห ผลกิโลสามารถควบคุมน้ำหนักได้ แต่มันไม่สามารถทำให้เธอกลับมารักผมได้ โอ้โห เฉียบ แต่ก่อนที่ผมจะกลับไปฟาร์ม ผมก็อยากจะแวะไปดูเกาะของสีจักรพรรดิบ้างนะทุกคน เกาะของบิ๊กมัมงั้นหรือโอ้โห มาดูกันเลยทุกคนว่าเกาะของบิ๊กมัมเนี่ยมันจะสวยแค่ไหน แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เกาะของบิ๊กมัมเนี่ยมันโคตรสวยเลยทุกคน โอ้โห สวยจริง และเหมือนตอนนี้ผมจะได้เจอกับบิ๊กมัมนะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคน ผมได้เจอกับสี่จักรพรรดิงั้นหรือ และผมก็ไม่รอช้าทำการแปลงร่างเป็นพระ และก็ใช้ขาซันจิ V2 ผมต่อสู้กับบิ๊กมัม มาเลยบิ๊กมัม จะสามารถชนะขาซันจิ V2 ของผมได้หรือเปล่า ผมก็ได้ทำการต่อสู้กับบิ๊กมัมไปสักพักหนึ่งแต่ผมก็บอกได้คำเดียวนะทุกคนว่าบิ๊กมัมนี่มันโคตรโหดเลยทุกคน มันเล่นซะผมเกือบตายหลายรอบเหมือนกันนะทุกคน โอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ย พลังของสี่จักรพรรดิ และตอนนี้ผมก็ได้ทำการต่อสู้กับบิ๊กมัมไปสักพักหนึ่งแต่เหมือนตอนนี้บิ๊กมัมมันจะบาดเจ็บสาหัสเลยก็ว่าได้ และผมก็ไม่รอช้าทำการปิดฉากบิ๊กมัม และผมก็สามารถชนะบิ๊กมัมได้สักที โอ้โห เดี๋ยวนะ เล่นซะผมเกือบตายเหมือนกันนะทุกคนบิ๊กมัมเนี่ย หลังจากที่ผมต่อสู้กับบิ๊กมัมเสร็จผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางกลับไปฟาร์มต่อกันเลยดีกว่าทุกคน และตอนนี้ผมก็ถึงที่ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อย แต่เหมือนผมจะได้เจอกับเจ้าพวกนักดาบหญิงนะทุกคน โอ้โห มาเลยนักดาบหญิงกันเลย และผมก็ไม่รอช้าทำการแปลงร่างเป็นพระ และก็ใช้ขาซันจิ V2 ของผมต่อสู้กับนักดาบหญิง แต่เหมือนผมจะสามารถชนะนักดาบหญิงพวกเนี้ยได้แบบชิวๆเลย ผมก็ต้องบอกได้คำเดียวนะทุกคนว่าเจ้าพวกนักดาบหญิงพวกเนี้ยมันไม่สามารถชนะขาซันจิ V2 ของผมกับผลพระผมได้เลยสักนิด โอ้โหสงสัยขาซันจิ V2 ของผมเนี่ยมันจะโกงเกินไป และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการฟาร์มกับเจ้าพวกนักดาบหญิงแบบนี้ไปเรื่อยๆ มาเลยเจ้าพวกนักดาบหญิงแกไม่สามารถชนะฉันได้หรอกนะ ผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้กับเจ้าพวกนักดาบหญิงไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เลเวล 1592 แล้วนะทุกคน และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการเร่งมือฟาร์มกันเลยดีกว่าทุกคน ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ หลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เลเวล 1593 แล้วนะทุกคน แต่เหมือนผมจะได้ skill view ของท่าขาซันจิ V2 มาสักที โอ้โห มาดูกันเลยทุกคนว่า skill view ของท่าขาซันจิ V2 เนี่ยมันจะเท่แค่ไหน แต่เดี๋ยวก่อนทุกคน โอ้โห ก็ขาไฟเหมือนเดิมนะทุกคนแต่เหมือนมันจะโคตรเท่เลยทุกคนมันก็เท่เหมือนเดิมนะทุกคนขาไฟเนี่ยแต่ผมก็ต้องบอกได้คำเดียวเลยนะทุกคนเวลาเราใช้ขาไฟเนี่ยมันโคตรเท่เลยทุกคนดูดิโอ้โหติดไฟด้วยฮะทุกคนโอ้โหเท่จริงผมละโคตรชอบเลยทุกคนเท่เกินซึ่งขาไฟของผมมันจะเท่แค่ไหนแต่มันคงจะไม่เท่เท่ากับแฟนใหม่ของเธอหรอกนะเพราะว่าแฟนใหม่ของเธอทั้งเท่ทั้งหล่อและก็ทั้งรวยอีกต่างหากหลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพักนึงผมก็อยากจะลองเอาขาไฟของผมเนี่ยมาลงดันพระดูดีกว่าทุกคนว่าขาไฟของผมเนี่ยมันจะสามารถลงดันพระชนะหรือเปล่าแต่ผมก็ไม่รอช้าทำการต่อสู้กับด่านลงดันด่านที่1ไปสักพักนึงและผมก็สามารถชนะด่านลงดันด่านที่1ได้สักทีโอ้โหและตอนนี้ผมก็ถึงด่านที่2เป็นที่เรียบร้อยและผมก็ไม่รอช้าทำการใช้ขาซันจิ V2 ของผมต่อสู้กับพวกด่านที่2มาเลยเจ้าพวกด่านที่2และผมก็ได้ทำการต่อสู้กับเจ้าพวกนี้ไปสักพักนึงและผมก็สามารถชนะด่านที่2ได้แบบชิวๆตอนนี้ผมก็ถึงด่านที่3เป็นที่เรียบร้อยและผมก็ไม่รอช้าทำการเปิดขาไฟของผมต่อสู้กับเจ้าพวกด่านที่3มาเลยด่านที่3เจอกับขาไฟผมหน่อยแต่ผมก็ต้องบอกได้คำเดียวนะทุกคนว่าขาไฟของผมเนี่ยมันโคตรร้อนแรงร้อนแรงมันกับหน้าตาของเธอเลยก็ว่าได้ผมก็ได้ทำการต่อสู้กับเจ้าพวกด่านที่3ไปสักพักนึงและผมก็สามารถชนะเจ้าพวกด่านที่3ได้สักทีโอ้โหเจอขาไฟผมเป็นไงล่ะตอนนี้ผมก็ถึงด่านที่4แล้วนะทุกคนผมก็บอกได้คำเดียวนะทุกคนว่าด่านที่4นี่มันโคตรโหดเลยทุกคนโอ้โหมาดูกันเลยทุกคนว่าผมจะสามารถชนะด่านที่4ได้หรือเปล่าแต่ผมก็ต้องบอกได้คำเดียวนะทุกคนว่าผมลืมเปลี่ยนเอาเป็นพระตื่นมาทุกคนโอ้โหผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้กับด่านที่4ไปสักพักนึงแต่ผมก็บอกได้คำเดียวนะทุกคนว่าด่านที่4นี่มันโคตรโหดเล่นซะผมเกือบตายหลายรอบมาทุกคนและผมก็ได้ทำการต่อสู้ไปสักพักนึงและผมก็สามารถชนะด่านที่4ได้สักทีโอ้โหเดี๋ยวนะทุกคนด่านที่4มันก็โคตรโหดแล้วด่านบอสเนี่ยมันจะขนาดไหนเนี่ยวันนี้ผมจะต้องสามารถชนะลงดันพระให้ได้นะทุกคนมาดูกันเลยว่าผมจะสามารถชนะได้หรือเปล่าและตอนนี้ผมก็ถึงด่านบอสแล้วนะทุกคนและผมก็ไม่รอช้าทำการเปิดขาไฟผมไปก่อนและผมก็ไม่รอช้าทำการต่อสู้กับเจ้าพวกลูกกระจอกมาเลยเจ้าพวกลูกกระจอกแต่ผมก็ต้องบอกได้คำเดียวนะทุกคนว่าด่านบอสเนี่ยมันโคตรโหดเลยทุกคนดูดิโอ้โหเจ้าพวกลูกกระจอกมันก็โคตรเยอะมาดูกันเลยดีกว่าทุกคนว่าผมจะสามารถชนะด่านลงดันบอสพระได้หรือเปล่าและตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้กับด่านบอสพระไปสักพักนึงผมก็บอกได้คำเดียวนะทุกคนว่าด่านบอสพระเนี่ยมันโหดจริงทุกคนโอ้โหผมจะสามารถชนะด่านบอสพระได้หรือเปล่าเนี่ยแต่ผมก็จะไม่ยอมแพ้นะทุกคนยังไงผมก็จะสู้ไม่ถอยหลังจากที่ผมใช้เวลาต่อสู้กับด่านบอสพระไปสักพักนึงแต่เหมือนตอนนี้มันจะเหลือแค่บอสพระแล้วนะทุกคนโอ้โหเดี๋ยวนะทุกคนบอสพระกับผมมาหนึ่งหนึ่งกันหน่อยบอสพระผมก็ไม่รอช้าทำการใช้ skill C ของผมต่อสู้กับบอสพระเจอขาซันจิ V2 ผมหน่อยบอสพระแต่ผมก็ต้องบอกได้คำเดียวนะทุกคนว่าบอสพระนี่มันโคตรโหดเลยทุกคนโอ้โหตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้กับบอสพระไปสักพักนึงแต่ผมก็ต้องบอกได้คำเดียวนะทุกคนว่าบอสพระนี่มันโคตรโหดเลยทุกคนโอ้โหโหดเกินและในที่สุดผมก็สามารถชนะบอสพระได้สักทีโอ้เดี๋ยวนะทุกคนผมสามารถลงดันพระคนเดียวชนะได้ด้วยแต่ผมก็ต้องบอกได้คำเดียวทุกคนว่าการลงดันพระคนเดียวนี่มันยากจริงนะผมสำหรับผมเนี่ยมาดูกันดีกว่าทุกคนว่า skill C ของผลพระเตอร์เนี่ยมันราคาเท่าไหร่ราคา 4,000 เงินม่วงนะทุกคนแต่เหมือนผมจะมีเงินม่วงไม่พอนะทุกคนโอ้โหโคตรแย่ทุกคนแย่เกินหลังจากที่ผมทำการลงดันพระเสร็จและผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางกลับมาฟาร์มต่อกับเจ้าพวกนักดาบยิงมาเลยเจ้าพวกนักดาบยิงแต่มันก็ไม่สามารถชนะขาซันจิ V2 ผมกับผลพระผมได้เลยสักนิดโอ้โหสงสัยขาซันจิ V2 ผมมันจะแรงเกินไป ระหว่างที่ผมกำลังทำการฟาร์มไปอยู่ดีผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าที่อยู่ดีเขาได้ทำการเข้ามาจู่โจมผมซะงั้นเฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรกันครับเนี่ยและผมก็ไม่รอช้าทำการใช้ขาซันจิ V2 ของผมทำการเข้าไปต่อสู้กับเขาแต่เหมือนชายแปลกหน้าคนเนี้ยเขาจะใช้ผลทรายตื่นด้วยนะทุกคนมาเลยทุกคนแต่อยู่ดีเขาได้ทำการวิ่งหนีผมซะงั้นและผมก็ได้ทำการสู้กับเขาไปสักพักนึงและผมก็สามารถชนะเขาได้สักทีโอ้โหหลังจากที่ผมทำการต่อสู้กับชายแปลกหน้าเสร็จและผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาฟาร์มต่อกับเจ้าพวกนักดาบหญิงและตอนนี้ผมก็เลเวล 1598 แล้วนะทุกคนผมก็ต้องบอกได้คำเดียวนะทุกคนเวลาที่ผมใช้ขาไฟเนี่ยมันโคตรเท่เลยทุกคนโคตรเท่แถมมันยังโคตรแรงอีกต่างหากโหผมละโคตรชอบเลยชอบขาไฟและก็ชอบเธอด้วยตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้กับเจ้าพวกนักดาบหญิงไปสักพักนึงและตอนนี้ผมก็เลเวล 1601 แล้วนะทุกคนผมก็จะได้ย้ายที่ฟาร์มสักทีผมก็ได้ย้ายที่ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนแต่เหมือนผมจะได้เจอกับเจ้าพวกนักมวยหญิงนะทุกคนและผมก็ไม่รอช้าทำการแปลงร่างเป็นพระและก็ใช้ขาซันจิ V2 ผมต่อสู้กับเจ้าพวกนักมวยหญิงแต่เหมือนเจ้าพวกนักมวยหญิงพวกเนี้ยมันไม่สามารถชนะขาซันจิ V2 ผมได้เลยสักนิดผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้กับเจ้าพวกนักมวยหญิงไปสักพักนึงและตอนนี้ผมก็เลเวล 1603 แล้วนะทุกคนและผมก็ไม่รอช้าทำการเร่งมือฟาร์มกับเจ้าพวกนักมวยหญิงแบบนี้ไปเรื่อยมาเลยเจ้าพวกนักมวยหญิงแต่เหมือนเจ้าพวกนักมวยหญิงพวกเนี้ยมันจะไม่สามารถสู้ผมได้เลยสักนิดฟาร์มแบบชิวๆเลยก็ว่าได้เป็นโสดมันเหงามาเป็นแฟนอาดัมดีกว่าอุ้ยเฉียบและผมก็ไม่รอช้าทำการเร่งมือฟาร์มกับเจ้าพวกนักมวยหญิงแบบนี้ไปเรื่อยๆและผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มแล้วฟาร์มอีกฟาร์มแล้วฟาร์มอีกฟาร์มแล้วฟาร์มอีกฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆซึ่งการฟาร์มมันจะยากแค่ไหนแต่อาดัมของผมมันก็จะไม่ยอมแพ้นะทุกคนเพราะว่าเป้าหมายของผมมีไว้เพื่อเธอหลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพักนึงและตอนนี้ผมก็เลเวล 1608 แล้วนะทุกคนเวลาที่ผมใช้ขาไฟผมว่ามันก็เลทอใช้ได้เหมือนกันนะทุกคนเฮ้ยไม่ใช่หล่อเท่ต่างหากตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการเร่งมือฟาร์มกับเจ้าพวกนักมวยหญิงพวกนี้แต่เหมือนเจ้าพวกนักมวยหญิงพวกนี้มันไม่สามารถชนะขาไฟผมได้เลยสักนิดมาเลยเจ้าพวกนักมวยหญิงและตอนนี้ผมก็เวล 1613 แล้วนะทุกคนวันนี้ผมจะต้องฟาร์มให้ถึงเลเวล 1625 ให้ได้และผมก็ไม่รอช้าทำการต่อสู้กับเจ้าพวกนักมวยหญิงแบบนี้ไปสักพักนึงและตอนนี้ผมก็เลเวล 1615 สักทีระหว่างที่ผมกำลังเดินทางไปรับ quest ผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าที่อยู่ดีก็ได้ทำการวับมายิงผมซะงั้นเดี๋ยวนะทุกคนโอ้โหนี่มันเทพเจ้าปะเนี่ยรอยิงผมแบบนี้เลยนะทุกคนและผมก็ไม่รอช้าทำการใช้คาซันจิ V2 ผมต่อสู้กับเขาแต่เหมือนคาซันจิ V2 ผมจะไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยก็ว่าได้โอ้โหเดี๋ยวนะทุกคนโลกสามมันจะเถื่อนไปไหนเนี่ยหลังจากที่ผมโดนชายแปลกหน้าจัดการและผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางกลับมาฟาร์มต่อกับเจ้าพวกนักมวยหญิงมาเลยเจ้าพวกนักมวยหญิงวันนี้ผมจะต้องเลเวล 1625 ให้ได้นะทุกคนอีกแค่5เวลเท่านั้นและตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เลเวล 1624 แล้วนะทุกคนอีกแค่เวลเดียวเท่านั้นผมก็จะเวล 1625 แล้วนะทุกคนตอนนี้ผมก็เวล 625 แล้วนะทุกคนและผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางไปสุ่มผลดีกว่าทุกคนมาดูกันเลยว่าผมจะได้ผลอะไรและตอนนี้ผมก็ถึงที่สุ่มผลเป็นที่เรียบร้อยและผมก็ไม่รอช้าทำการสุ่มผลไปเลยแบบไม่ต้องมีสูตรนะทุกคนมาดูเลยว่าผมจะได้ผลดีๆหรือเปล่าแต่สิ่งที่ผมได้โอ้โหผมได้ผลไฟนะทุกคนผมเลยคิดถึงวันเก่าๆใช่ไหมเห็นผลไฟทีไรผมเลยคิดถึงวันเก่าๆคิดถึงวันเก่าๆและก็คิดถึงเธอด้วยหลังจากที่ผมทำการสุ่มผลเสร็จและผมก็ไม่รอช้าทำการมาดูชายแปลกหน้าที่กำลังทำการต่อสู้กันอยู่มาดูกันเลยดีกว่าทุกคนว่าใครจะชนะแต่เหมือนอยู่ดีๆชายแปลกหน้าพวกนี้เขาจะเข้ามาจู่โจมผมซะงั้นแต่เขาก็จู่โจมผมไม่ได้หรอกนะเพราะตอนนี้ผมมี PVP ป้องกันไว้อยู่นะทุกคนฮ่าฮ่าทำอะไรผมไม่ได้หรอกแต่เดี๋ยวกันนะทุกคนโอ้โห มีผลโมจิด้วยแฮะโคตรเท่และหลังจากนั้นอยู่ดีๆผมก็ได้เจอกับเจ้าไส้เดือนทะเลและผมก็ไม่รอช้าทำการแปลงร่างเป็นพระและก็ใช้ขาซันจิ V2 ผมต่อสู้กับเจ้าไส้เดือนทะเลมาเลยเจ้าไส้เดือนทะเลจะสามารถชนะขาซันจิ V2 ผมได้หรือเปล่าและผมก็ได้ทำการต่อสู้กับเจ้าไส้เดือนทะเลไปสักพักนึงมาเลยเจ้าไส้เดือนทะเลและตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้กับเจ้าไส้เดือนทะเลไปสักพักนึงแต่ผมก็ต้องบอกได้คำเดียวนะทุกคนว่าเจ้าไส้เดือนทะเลเนี่ยมันเลือดโคตรเยอะทุกคนผมก็ได้ทำการต่อสู้กับเจ้าไส้เดือนทะเลไปสักพักนึงแต่เหมือนตอนเนี้ยเจ้าไส้เดือนทะเลมันจะบาดเจ็บหนักสาหัสเลยก็ว่าได้และผมก็ไม่รอช้าทำการปิดฉากเจ้าไส้เดือนทะเลแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเหมือนผมจะได้ของมาด้วยให้ทุกคนโอ้โหมาดูกันเลยดีกว่าทุกคนว่าผมจะได้อะไรแต่สิ่งที่ผมได้หมวกของซาโบนะทุกคนโอ้โหหมวกของซาโบงั้นเลยโอ้โหเท่จริงงั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับรักคนดูทุกคนนะครับบ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ